สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ กับสวัสดีนะคะ ก็วันนี้นะคะ พ่อควานแม่ควานได้สั่งสับปะรดนะคะ ให้กับสองสาวน้องนาตยาพี่วาสนาทานนะคะ ก็หนึ่งคันรถนะคะ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย คะแนนนะคะ แม่แม่ค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาร่วมป้อนผลไม้นะคะ สมทบคะแนนนะคะอ่า เป็นค่าสับปะรดนะคะ ให้กับสองสาวนะคะ ขอบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่พ่อควานแม่ควานนะคะ ได้สั่งต้นสับปะรดนะคะ แม่แม่ขากับขอบคุณน้ำใจของแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ที่รักและเอ็นดูสองสาวนะคะ ก็ สับปะรดมาถึงแล้วนะคะ มาส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นาตยาจ๋าขอบคุณค่ะแม่แม่ยังไงลูกขอบคุณค่ะแม่แม่ก่อนเร็ว เอาว่างยางรถขอบคุณค่ะก่อนอนาตยาจ๋าขอบคุณค่ะก็วายไหนขอบคุณค่ะแม่แม่ยังไงลูกขอบคุณค่ะก่อนเร็ว ขอบคุณค่ะก่อนนี่ดีใจเออเออ ดีใจดีใจ
เพราะว่าถ้าฝนมามันนะน้ำมันสีไหลออกอาบมันนี่แม่เอาไปประมาณนี้
แอะแอะแอะดีใจบลูกเดียวเดียวเดียวไหนขอบคุณค่ะแม่แม่ก่อนแม่แม่อุดหนุนผลไม้อีหลาก็ได้กินทั้งผลไม้ได้กินทั้งบักนัดเลย ไหนขอบคุณค่ะสวยๆแน่โอ้เบิ่งขี้โกง อีหลาขี้โกงได้นี่ สับปะรดก็สวยนะคะแม่แม่ค่ะสวยมากเลยนะคะ ก็พอได้เปลี่ยนรสชาติอาหารให้น้องทานนะคะ วันนี้พ่อควานแม่ควานก็ไปเกี่ยวหญ้านะคะมาให้นะคะ ก็ อ่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องนาตยาพิวัฒนานะคะ ก็ได้ อ่าขับรถไปเกี่ยวหญ้ากัน ระยะทางก็ประมาณนึงเหมือนกันนะคะแม่แม่ขานี้นะคะ ก็เป็นหญ้าที่เกี่ยวมาเมื่อเช้านะคะ สวยมากนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณแม่แสงจันทร์นะคะ ท่านได้ให้หญ้านะคะ แปลงนี้กับสองสาวนะคะ ท่านแม่ควานก็เคยถามนะคะ ว่าท่านจะเอาคะแนนไหมนะคะ ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรขอให้น้องช้างได้ทานนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ท่านก็อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ อยู่ในเขตอำเภอเดียวกันกับแม่ควานนะคะ ก็คะแนนที่ได้นะคะ ในการจำหน่ายผลไม้นะคะพ่อควานแม่ควานก็จะเก็บไว้นะคะ เป็นค่าต้นสับปะรดน้องด้วยนะคะ ก็ได้มาจำหน่ายผลไม้ออนไลน์นะคะ บางส่วนนะคะก็จะได้เก็บนะคะ เป็นค่าตัวพี่วาดด้วยนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณน้ำใจแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอให้แม่ๆทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะแม่ๆขาขอให้แม่ๆนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆขอบคุณท่านที่รักและเอ็นดูน้องช้างนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องไหนเชือกไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องน้องนาตยาพี่วาสนานะคะก็หากไม่มีแม่ๆนะคะที่มีหัวใจรักช้างนะคะน้องช้างก็อาจจะไม่มีอาหารได้ทานอร่อยๆแบบนี้นะเพราะว่าครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาก็ไม่ได้ทำงานมาเป็นเวลาสองปีแล้วนะคะแม่ๆค่ะก็ได้มาทำช่อง YouTube นะคะก็ได้มารู้จักแม่ๆที่มีหัวใจรักช้างนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณที่สนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะดูสองสาว <laughs> อร่อยเลยหนูไม่ได้กินสับปะรดนานแล้วอ่ะขอบคุณค่ะกันเลยขอบคุณค่ะสวยๆกันลูกอ่ะขอบคุณค่ะเสียงหวานกันลูกเสียงหวานถอนสายบัวแบบไหนคะถอนสายบัวก่อนอ่ะถอนสายบัวสวยๆเร็วๆไปอ่ะกินเร็วๆอ่ะถอนสายบัวสวยๆเร็วจ้าจ้าเย้หนูได้กินสับปะรดแล้วได้กินสับปะรดอร่อยๆแล้วพี่วาดพี่วาดขอบคุณค่ะเร็วว้าพี่วาดขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะดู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 ยี่นายี่ตายี่นายี่ตาคือแท้เดี๋ยวรอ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 สับปะรดลูกรอสับปะรดแซ่บๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ๆนะคะก็จำหน่ายผลไม้ออนไลน์นะคะคะแนนได้ก็มาเก็บไว้นะคะซื้อต้นสับปะรดนะคะให้กับน้องช้างนะคะแล้วก็ได้เก็บเป็นค่าตัวพี่วาดด้วยนะคะก็ขอฝากสองสาวด้วยนะคะแม่ๆค่ะขอฝากสองสาวน้องนาตยาวิวาสนาไว้ในอ้อมใจแม่ๆทุกท่านตลอดไปด้วยนะคะแม่ขวัญก็ขวัญก็ดีใจนะคะที่ท่านรักและเอ็นดูสองสาวนะคะนี่ก็นาตยารอก่อนลูกเป็นพี่น้องช้างเหมือนกันนะคะที่มาส่งสับปะรดนะคะเรียกว่าเป็นอาชีพนะคะอีกอาชีพหนึ่งนะคะอันสร้างมีช่องบ่ค่ะอ๋อบ่ได้เฮ็ดช่องอยู่บ้านใดค่ะ
อยู่บ้านตะกลางเลยจ้ะ
อ๋อสับปะรดสวยมากนะคะ
เดี๋ยวได้กินอยู่หรอก
<laughs> ยาแม่เกี่ยวมากกับยำเลนกินตะปายน้องน่าจะอยากเปลี่ยนอาหารค่ะแม่แม่ค่ะน้องน่าจะอยากเปลี่ยนอาหารเพราะว่าอ่าไม่ได้ทานสับปะรดหลายวันแล้วนะคะก็เหมือนคนเราค่ะแม่แม่ค่ะก็เหมือนคนเรานะคะทานอะไรเดิมๆซ้ำๆนะคะก็อยากเปลี่ยนนะคะอยากเปลี่ยนอาหารอยากเปลี่ยนรสชาตินะคะแต่ที่เปลี่ยนไม่ได้เลยคือผลไม้ใช่ไหมคะพ่อควาน <laughs> ผลไม้มีเท่าไหร่นาตยากินหมดค่ะไม่มีเบื่อค่ะ แต่ว่าหญ้านี่ค่ะดูค่ะแม่แม่ค่ะขนาดสวยขนาดไหนก็เหยียบนะคะ ไม้นะคะก็เปลี่ยนมาให้นะคะ ดูดูโอ้ยโอ้ยอ่ะขอบคุณค่ะสวยๆก็ลูกขอบคุณค่ะ โอ้ยอยากกินแฮะเอากินให้เลย กินให้แซ่บๆได้อลูกเออดูค่ะแม่แม่ค่ะเออแซ่บหลายแซ่บหลาย ลาได้กินแล้วโอ้ยดูค่ะแม่แม่ค่ะ นาตยานี้จะกินกินไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะคะนาตยาก็จะอ่าดึงใบออกมาแล้วก็ม้วนม้วนนะคะ เข้าปากเลยนะคะแม่แม่ค่ะ ม้วนม้วนก็จะเอาเข้าปากเลยนะคะ ก็ดีใจค่ะแม่แม่ค่ะแม่ควานพ่อควานก็ดีใจนะคะ ก็อ่าได้รับความรักจากแม่แม่นะคะ ได้เลี้ยงดูน้องช้างนะคะ ผ่านทางออนไลน์นะคะแม่แม่ขานี่นะคะ ก็ทุกๆคะแนนที่แม่แม่มอบให้นะคะพ่อควานแม่ควานก็จะใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์ที่สุดสำหรับน้องช้างนะคะ ไม่ว่าอะไรยังไงนะพ่อควานแม่ควานก็จะสู้นะคะ สู้ทุกอย่างทำทุกทางเพื่อจะให้น้องช้างนะคะ ได้อยู่ได้กินแล้วก็มีความสุขนะคะแม่แม่ขา ก็ดีใจค่ะดีใจที่สองสาวนะคะนาตยาพิวาสนานะคะเป็นที่รักของแม่ๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะแม่ๆค่ะก็อ่าพ่อควานแม่ควานก็มาขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่นะคะจำหน่ายผลไม้นะคะแม่ๆค่ะก็จะมาขออนุญาตแม่ๆจำหน่ายผลไม้นะคะพอได้อ่ามีคะแนนนะคะในการเก็บค่าตัวพี่วาดด้วยนะคะ บางส่วนก็พอได้เก็บนะคะเป็นค่าต้นสับปะรดนะคะ
แม่นครับ
ก็หลังจากที่พ่อควานแม่ควานนะคะอ่าเมื่อก่อนนะคะไม่ได้สั่งเลย เพราะว่าแม่พ่อควานก็ถามว่าจะสั่งไหมแม่ควานก็กลัวว่าคะแนนในการทำบ้านให้น้องนะคะจะไม่เพียงพอนะก็เลยเก็บทุก คะแนนนะคะไว้นะคะทำบ้านให้กับสองสาวนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงดินนะคะแม่แม่ค่ะไม่ว่าจะเป็นซื้อเหล็กเทปูนเทอะไรนะคะก็ได้รับความรักจากแม่แม่ เอฟ ซี ที่เข้ามาร่วมสมทบทุนนะคะอ่า ป้อนผลไม้ออนไลน์นะคะสมทบคะแนนนะคะไม่ว่าจะซื้อเสานะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็ได้รับความรักจากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ส่วนฝั่งทางนู้นนะคะแม่แม่ค่ะนู้นช่างก็กำลังจะทาสีนะคะทาสีบ้านให้กับสองสาวนะคะช่างก็กำลังทำบ้านให้กับน้องนาตยาพิวัฒนาก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณแม่ฉลวยนะคะ คุณแม่สำเลียงนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่แวะเข้ามาป้อนผลไม้ออนไลน์ให้กับน้องนาตยาพิวัฒนานะคะแม่แม่ค่ะก็อ่าอีกไม่นานนะคะสองสาวก็จะได้มีบ้านนะคะที่ไว้หลบแดดหลบฝนแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ชายคาไปก่อนนะคะก็ได้รับความรักจากแม่แม่ เอฟ ซี นะในการอุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะคะ คะแนนอ่าส่วนตัวที่ท่านได้มอบให้นะคะ ซื้อสันไทยนะคะแล้วก็คะแนนที่คุณแม่ฉลวยมอบให้ด้วยในครั้งก่อนนะคะก่อนที่จะอ่าได้ มาสร้างหลังใหญ่ให้กับน้องนาตยาพี่วาสนากับขอบพระคุณน้ำใจแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ที่รักและเอ็นดูสองสาวนะคะแม่แม่ค่ะแม่ควานพ่อควานก็ดีใจนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ รักและเอ็นดูน้องนาตยาพี่วาสนาครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะพ่อควานแม่ควานก็กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณแล้วกราบขอบพระคุณอีกนะคะขอบคุณน้ำใจท่านที่มอบให้นะคะ กับน้องช้างนะคะ กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ก็ขอให้แม่ๆทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาพระครูประกรรมปกปักรักษาแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปทางไหนก็ขอให้ตลอดปลอดภัยนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ขอให้รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปสวยแล้วก็ขอให้สวยอีกนะคะแม่แม่ขาขอให้ทุกท่านนะคะได้รับรางวัลใหญ่โชคใหญ่นะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ แม่ขวัญก็ขออนุญาตจบไลฟ์จบคลิปก่อนนะคะแม่แม่คะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณในความรักนะคะ ที่มอบให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ ฝากสองสาวและครอบครัวนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่ๆทุกท่านตลอดไปด้วยค่ะ นาตยาจ๋าสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะสวยๆลูกขอบคุณค่ะเสียงหวานด้วย นี่เหรอหนูกินอย่างนี้เหรอลูกขอบคุณค่ะเสียงหวาน เสียงหวานแล้วลูกเสียงหวาน เก่งจังเลย สวัสดีค่ะ